ยินดีต้อนรับคณะนิเทศติดตามและประเมินผล การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเน้นการดำเนินงานตามแนวทาง เชียงราย เมืองแห่งความสุข สะอาด ปลอดภัย น่ายน กิจกรรมของเด็กๆในแต่ละวัน รับนักเรียนตอนเช้า เข้าแถวหน้าเสาธง เดินสำรวจบริเวณโรงเรียน กิจกรรมจิตศึกษา กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ รับประทานอาหารว่างและดื่มนม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมเล่นตามมุมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง รับประทานอาหารกลางวัน นอนกลางวัน กิจกรรมเกมศึกษา ประมวลภาพกิจกรรม กิจกรรมโปรเจกต์แอปโรด การประเมินพัฒนาการเด็ก กิจกรรมวันลอยกระทง การซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ